สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนมีนาคมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อน ไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่ขึ้นมาว่า King ถือถ้วยหรือว่า King of Cup นะครับเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาถือถ้วยไว้อยู่ในมือนี่ความรู้สึกที่เหมือนกับชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยคงอยากจะบอกคนที่คุณรักหรือรู้สึกอยู่ตอนนี้ว่าคุณเนี่ยห่วงใยหรือแคร์ใครสักคนหนึ่งมากๆนะที่ทำไปทั้งหมดอะคือความรักตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ยังแคร์ยังรักยังห่วงใยยังคงรู้สึกอยู่เหมือนเดิมเพราะถือถ้วยไว้อยู่ในมือทั้งที่ตัวเราเหมือนกับอาจจะหลุดพ้นไปแล้วทั้งที่เขาอาจจะไม่อยู่กับเราไปแล้วทั้งที่เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากเราไปหมดแล้วทั้งหัวใจทั้งร่างกายทั้งตัวทั้งจิตใจอ่ะเขาอาจจะได้ความรักจากคุณไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่บอกชาวราศีกันย์ท่านว่าคุณคงอยากจะถามเขาอยากจะบอกเขาว่าคุณเห็นไหมว่าเรายังรักคุณอยู่คุณเห็นไหมว่าเรายังรู้สึกห่วงใยยังรู้สึกเหมือนกับยังมีคุณอยู่ในใจอยู่อ่ะแม้ว่าคุณจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเราหมดแล้วหรือคุณจะเดินจากเราไปหมดแล้วก็ตามหรือคุณจะทิ้งความเจ็บปวดทิ้งความว่างเปล่าไว้กับเราก็ตาม ไพ่ใบต่อมาผมมีไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Pentacles หรือไพ่9เหรียญนะครับไพ่9เหรียญใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันมีนกด้วยเห็นสิ่งสวยงามรอบๆตัวมากมายเลยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับชาวราศีกันย์หลายท่านน่ะไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถไปต่อได้ไม่สามารถเราไม่มีคุณค่าไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนที่ไร้ค่าแต่คุณเป็นคนที่รักใครแล้วเหมือนกับจริงใจกับใครหรือเลือกใครแล้วอ่ะคุณก็จะรักคนนั้นที่ดีที่สุดจะเชื่อมั่นในความรักของกันและกันจนถึงวินาทีสุดท้ายอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่9เหรียญใบนี้บ่งบอกความรักของชาวราศีกันย์หรือการบอกตัวตนของคุณว่าคุณเองเป็นผู้หญิงที่มีค่าหรือผู้ชายที่มีค่าหรือเป็นคนที่เหมือนกับโสดสวยและมีคุณค่ามากกว่าด้วยซ้ำหรือคุณเองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นไพ่9เหรียญน่ะ จริงๆแล้วเราอยู่คนเดียวมีความสุขกว่าหรือการที่เหมือนกับเรามีทุกอย่างที่ดีอ่ะมีทุกอย่างที่เพียบพร้อมอ่ะ ก่อนหน้านี้เรามีความสุขดีก่อนหน้านี้เราอยู่ได้ปกติ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นไพ่ King of Cup เข้ามากับไพ่9เหรียญ ไพ่ใบนี้บอกว่าบ่งบอกถึงความรักว่าต่อให้เรามีความสุขต่อให้เรามีค่าแค่ไหนอ่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาให้เรารักเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักคุณหรือคุณเราเข้าไปหาคุณแล้วเนี่ยคือไพ่ของความรักที่เหมือนกับเรารักคุณเราถึงห่วงใยเราถึงเลือกที่จะเหมือนกับเห็นคุณค่าดีที่สุดอ่ะแม้กระทั่งตัวเราเองจะมีค่าแค่ไหนเราก็ไม่เคยเอาตัวของเราเองเนี่ยมานั่งเหมือนกับมั่งตีค่าตีความหมายของคำว่ารักด้วยเงินทองหรือตีค่าของความรักว่าเท่าไหร่มันก็ไม่พออ่ะเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมามีไพ่ขึ้นมาว่าคิงถือเหรียญเข้ามา ไพ่คิงถือเหรียญใบนี้คือภาพของผู้ชายคนที่เขาเหมือนกับพยายามหยิบสิ่งที่ดีๆให้พยายามพูดสิ่งที่ดีๆให้แต่ไพ่คิงถือเหรียญใบนี้มาบอกว่าไพ่9เหรียญน่ะเมื่อเราหยิบสิ่งที่ดีให้ไปแล้วแล้วเขาไม่เห็นคุณค่า สุดท้ายไพ่คิงถือเหรียญก็บอกว่าเราก็ทำได้เพียงแค่บอกเขาว่าเรารักเขาที่ดีที่สุดแล้วนะแล้วก็บอกเขาว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะถ้าคุณคิดว่าเราไม่ดีพอถ้าหากคุณคิดว่าฉันเป็นคนที่เหมือนกับยังไม่ใช่อ่ะ ไพ่3ใบนี้คือการบ่งบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลว่ายังไม่พออีกเหรอ ไพ่ King of Cup King ถือเหรียญความรัก การที่ทำดีแค่นี้การที่เราดูแลเขาได้แค่นี้การที่เราทำทุกอย่างเพื่อเขาที่เรามีให้เขาเนี่ยเรามี10 บาทแล้วก็ให้เขา10 บาทอาจจะน้อยเกินไปแต่นี่คือสิ่งทุกอย่างที่เรามีให้เขาไปหมด เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่3ใบนี้คือความรักของชาวราศีกันย์ที่คุณจะบอกคนที่คุณรักว่าเรามีแค่นี้มีหัวใจดวงเดียวเนี่ยเราให้เขาไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมามีไพ่ขึ้นมาว่าควีนถือไม้เท้าเข้ามา จะเห็นภาพของคนคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงถือไม้เท้าแล้วมีเปลวไฟเผาแผดเผาเขาอยู่ด้วยอารมณ์ด้วยความอารมณ์โกรธด้วยความใจร้อนด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะเจอใครสักคนที่เขาเป็นแบบเนี้ย ใช้อารมณ์หรือพูดจาอะไรไปเราทำอะไรไปก็ทำผิดหรือทำอะไรไปก็ไม่เหมือนเดิมหรือตอนนี้เขาจะเหมือนกับคนที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ค่อยสนใจแคร์เราไม่ค่อยคิดถึงเรามากเท่าไหร่คิดว่าตัวเองถูกคิดว่าตัวเองเป็นแบบคนแบบที่ถูกต้องหรือว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันเหมือนกับคนที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ยมันแย่ลง เพราะฉะนั้นพี่วินถือไม้เท้าใบนี้บอกว่าคุณอาจจะบอกเขาเหมือนกับไพ่3ใบแรก มันไม่จริงใช่ไหมมันไม่ใช่อย่างที่เห็นใช่ไหมเธอเปลี่ยนไปหรือว่าเธอเหมือนกับไม่แคร์กันเหมือนเดิมเนี่ยเป็นเพราะอะไร เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกคุณถือไม้เท้าบอกว่าคุณอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าที่คุณทำร้ายกันหรือว่ามีปัญหากันอยู่ทุกวันนี้หรือตอนนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้จากคนที่เคยรักกันจากคนที่เคยห่วงใยกันจากคนที่เคยมีความรู้สึกดีต่อกันเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ช่วยบอกสักทีได้ไหมว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับไพ่ใบต่อมามีไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือดาบหรือ Knight of Swords อัศวินถือดาบใบนี้เป็นเหมือนกับนักรบคนหนึ่งที่ถือดาบพร้อมจะต่อสู้พร้อมจะลุยพร้อมจะฟันฝ่าต่อไปอ่ะเพราะฉะนั้นควีนถือไม้เท้ากับอัศวินถือดาบ2ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือไพ่ของชาวราศีกันย์ที่คุณอยากจะบอกคนที่คุณรักว่าถ้าเกิดมีปัญหาไม่เข้าใจกันเนี่ยหรือมีปัญหาอะไรก็ตามชาวราศีกันย์มักจะพยายามต่อสู้พยายามขอโทษพยายามหาโอกาสพยายามทำสิ่งที่ดีทดแทนหรือพยายามทำให้ดีที่สุดอ่ะ พยายามทำให้ดีที่สุดพยายามแก้ไขพยายามปรับปรุงแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าบอกมาสิมันคืออะไรบอกมาสิว่าเราทำอะไรผิดบอกมาสิว่าทำไมถึงเขาถึงเป็นแบบนี้ทำไมเขาถึงเหมือนกับคนที่ไม่แคร์เราทำไมเขาถึงเปลี่ยนแปลงไปทำไมเขาถึงเหมือนกับเดินจากเราไปหรือเลือกที่จะบอกเลิกหรือว่าตัดสินใจจะทำร้ายกันหรือว่าด้วยอารมณ์นั่นเอง นะครับไพ่ใบต่อมามีไพ่ขึ้นมาว่า Knight of Pentacles หรืออัศวินถือเหรียญเข้ามาอัศวินถือเหรียญใบนี้บอกชาวราศีกันย์ท่านว่าขนาดคนรักของคุณเขาเป็นคนที่เฉยชาหรือเปลี่ยนแปลงไปหรือนิ่งเฉยกับคุณไปเนี่ยหรือเหมือนกับคนที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยคุณก็ยังมีการเข้าไปคุยกับเขายังมีอัศวินถือเหรียญน่ะพยายามบอกเขาพยายามคุยกับเขาว่าคุณเป็นอะไรแล้วเขาเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมถึงไม่รักกันทำไมถึงไม่เหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกคุณอาจจะแค่รอคำตอบอยู่ว่าหากไม่รักกันก็จะไปให้หากคุณไม่รักกันหากเราไม่รักกันแล้วเนี่ยเราก็จะไปให้นั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าแค่พูดแค่บอกมาตรงๆเลยว่าเราไม่ดีพอหรือคุณไม่รักฉันนะใช่ไหมเราจะไปให้เราจะหลบทางให้หรือคุณมีคนอื่นหรือคุณรักใครมากกว่าหรือคุณเจอคนที่คุณต้องการมากกว่าหรือคุณไม่ชอบฉันเหมือนกับที่ฉันทำให้ทุกอย่างไปนั่นเองฉันจะหยุดให้ฉันจะหยุดทำฉันจะเดินจากไปให้นั่นเอง เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่6ใบนี้ผมดูให้เนี่ยคือความรักของชาวราศีกันย์หลายท่านที่เหมือนกับคุณทำดีที่สุดแล้วอะถ้าไม่รักอะคงไม่ทำหรอกถ้าไม่รักคงไม่ถามถ้าไม่รักคงไม่พยายามต่อสู้เพื่อคนที่คุณรักหรอกแต่ทำไปแล้วเนี่ยเขากลับกลายเป็นเหมือนกับคนที่ทำอะไรไปก็ไม่สนใจไม่แคร์กันเปลี่ยนไปนั่นเองจากคนที่เคยรู้สึกดีคนที่ใส่ใจกันคนที่ห่วงใยกันคนที่เคยเห็นคุณค่ากันมันกลับเปลี่ยนแปลงไปเราก็เลยอยากจะรู้เหตุผลว่าช่วยบอกได้ไหมว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ถ้าไม่รักกันบอกมาเลยจะได้ไปถ้าไม่รักกันฉันจะไปนั่นเอง ไพ่ใบต่อมาผมมีไพ่ขึ้นมาว่า Two of Wands ขอโทษครับ Three of Wands หรือไพ่สามไม้เท้า ไพ่ตรงนี้คือการทำนายดวงชะตาสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นหรือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไพ่เก้าไม้เท้าใบนี้บอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยคนบอกเลยว่าใครรู้ตามที่ยังรอคนที่คุณรักอยู่ ยังเฝ้ารอคำตอบอยู่ว่าเขาจะกลับมาไหมเขาจะรักเราหรือเปล่าเขาจะต่อเรามาหรือเปล่าเขาจะบอกรักเราหรือเปล่าหรือเขาจะบอกว่าไม่รักหรือจะบอกเลิกเราเนี่ยไพ่สามไม้เท้าไปที่ว่าคุณยังกังวลใจอยู่ว่าอยากจะให้ความรักของเขากับคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับสิ่งที่คุณจับไม้เท้าเอาไว้อะเหมือนกับที่คุณเลือกเขาเหมือนกับที่คุณรักเขาอะเพราะฉะนั้นสามไม้เท้าไปที่ว่าคือการที่เหมือนกับชาวราศีกันย์เนี่ยเลือกที่จะนิ่งเฉยเลือกที่จะเฝ้ารอดูว่าสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยความรักที่เราเคยให้สิ่งที่เราให้เขาไปเนี่ยไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือการพยายามบอกเขาซินถือดาบซินถือเหรียญพยายามบอกเขาว่าให้เขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเองให้เขาเลือกเองต่อให้เราจะทำอะไรผิดต่อให้เราทำอะไรที่มันโง่ๆหรือทำอะไรที่มันผิดพลาดไปอ่ะแต่เราอยากให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ฝ่ายตัดสินใจฝ่ายเลือกเองเป็นฝ่ายบอกเราเองว่ารักเราหรือไม่รักเราจะกลับมาหรือไม่กลับมาเพราะฉะนั้นไพ่สามไม้เท้ากับแปดไม้เท้าคือการรอคอยคำตอบว่าจะกลับมาไหมจะไปต่อด้วยกันหรือเปล่าจะกลับมาคืนดีกันหรือกลับมาปรับความเข้าใจกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเกิดใครเลิกกันไม่เกิน3เดือนถึง8เดือนมีโอกาสที่คุณ2คนจะกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาคืนดีและไปด้วยกันต่อได้ หรือได้รับข่าวดีจากคนที่อยู่ทางไกลหรือคนที่รอคอยนั่นเองแต่เกิดเลิกกันไปเกิน3เดือนถึง8เดือนเนี่ยไพ่8ไม้เท้ากับไพ่7ดาบ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือไพ่ขึ้นมาว่าเขาอาจจะมีคนอื่นเขาอาจจะมีคนใหม่เขาเลยยังไม่กลับมาหาคุณนี่คือวิธีทางที่การทำนายชะตาที่มันเป็นคำตอบที่ให้คุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่8ไม้เท้าก็7ดาบบอกว่าเขาอาจจะมีคนอื่นหรือเขาอาจจะรักคุณไม่มากพอหรือเขาอาจจะกลับมาบอกว่าเขาไม่รักคุณไม่รักคุณแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไพ่8ไม้เท้าคือการบอกดวงชะตาของชาวราศีกันย์หลายท่านว่าเขาบอกคุณว่าไม่รักกันแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินออกมาเพราะฉะนั้นลองถามเขาดูก่อนลองเข้าไปคุยเขาดูก่อนว่าเขายังรักเราอยู่หรือเปล่าลองเข้าไปถามเขาก่อนว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงนิ่งเฉยแบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ทั้งที่เราเคยรักกันทั้งที่ชาวราศีกันย์เคยทำทุกอย่างเพื่อเขาทำทุกอย่างเพื่อให้เขารู้สึกมีความสุขทำดีที่สุดในความรักความสัมพันธ์พยายามห่วงใยพยายามหาคำตอบพยายามแก้ไขปรับปรุงตัวเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่บางทีการพยายามการปรับปรุงตัวการแก้ไขมันสู้กับการที่เขาบอกเราตรงๆไม่ได้หรอกว่าเขารักเราหรือไม่รักเราแล้วหรือไม่ต้องการเราแล้วหรือเปล่าถ้าไม่รักกันก็จะไปให้นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่บทสรุปความรักของชาวราศีกันย์เด็กถือถ้วยเข้ามาคือความรักบทสรุปความรักของชาวราศีกันย์คือการเหมือนกับเปลี่ยนแปลง นะครับไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีกันย์หลายท่านว่าถ้าเกิดคุณทำอะไรผิด คุณทำอะไรที่มันผิดพลาดด้วยอารมณ์ด้วยอารมณ์ความรู้สึกด้วยความคิดหรือทำอะไรผิดพลาดลงไปเนี่ยเด็กถือถ้วยใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณควรจะเปลี่ยนควรจะปรับปรุงควรจะแก้ไขไม่ควรจะทำสิ่งเดิมอีกถ้าใครทำผิดต่อคนที่คุณรักแต่คุณไม่ทำผิดและเขาทำผิดต่อคุณเด็กถือถ้วยใบนี้บอกว่าคุณควรจะให้โอกาสเขาถ้าเขากลับมาแก้ไขกลับมาขอโทษกลับมาปรับปรุงตัว นะครับก็มาดูเรื่องของคนโสดกันคนที่ตัดสินใจจะ move on ถ้าเกิดเริ่มไปเกิน 3-8 เดือนนะครับไพ่ King of Cup ไพ่9เหรียญเข้ามากับไพ่ขึ้นมาว่า King ถือเหรียญคุณอาจจะเป็นคนโสดที่เริ่มมีเสน่ห์มากขึ้นเริ่มมีคุณค่าตัวเองมากขึ้นอาจจะพบเจอผู้ชายเข้ามามากกว่า1คนนะครับซึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เลือกทางขวาก็เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นหรือข้างทางซ้ายก็เป็นผู้ชายที่เหมือนกับสายเปย์สายดูแล take care ใส่ใจ ฐานะดีดูแลเราได้แต่ไพ่ใบต่อมามีไพ่ขึ้นมาว่า3ไม้เท้าที่บอกไปซินถือเหรียญซินถือดาบ นะครับสำหรับคนโสดนะอัศวินถือเหรียญอัศวินถือดาบแล้วก็ไพ่สามไม้เท้าคือการรอดูกับใครเนี่ยคือพยายามคุยกันไปเรื่อยๆรอดูเขาจะดีแบบนี้ ตลอดเวลา3เดือนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่สามไม้เท้าอัศวินถือเหรียญอัศวินถือดาบคือการรอใครสักคนที่เหมือนกับเข้ามาพูดคุยกันแล้วทำความรู้จักกันดีต่อกันเนี่ยให้ครบภายใน3เดือนแล้วค่อยเปิดใจในการคบหาเขา เพราะไพ่แปดไม้เท้าก็เด็กถือถ้วยในการเปิดใจในการให้โอกาสที่จะเหมือนกับเริ่มต้นใหม่เรื่องของคนโสดหรือตัดสินใจ move on นั่นเองมีโอกาสจะเจอความรักที่เป็นไพ่แปดไม้เท้าความรักที่ไม่เจ็บปวดไม่เสียใจไม่ทำร้ายตัวเองอีกแต่ไพ่ควีนถือไม้เท้ามาเตือนว่าอย่าพยายามคิดว่ามันไม่ดีอย่าพยายามใจร้อนอย่าพยายามเหมือนกับรีบเร่งความสัมพันธ์ หรือไปแคร์ใครสักคนหนึ่งที่เขาเข้ามาหาเราด้วยความรู้สึกดีๆหรือว่าเข้ามาหาเราด้วยความรู้สึกดีๆหรือเข้ามาดีกับเราอะนะครับรับมันเอาไว้ก่อนดีไม่ดีก็ภายใน3เดือนดูกันไปศึกษากันไปค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ไพ่ใบต่อมาผมเป็นไพ่ของคนรักของชาวราศีกันย์นะผมมาดูว่าเขารู้สึกไงคุณกันบ้างและเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกขึ้นมาอัศวินถือถ้วยเข้ามานะครับเขาอาจจะมีการพูดยื้อเวลากับคุณอยู่หรือเขาจะมีการติดต่อพูดคุยกับคุณแต่อัศวินถือถ้วยใบนี้บอกว่ามันเหมือนกับความรู้สึกที่เขาเข้ามาคุยกับเราก็จริงหรือเขาไม่เหมือนเดิมหรืออัศวินถือถ้วยใบนี้ว่าเขาอาจจะเคยรู้สึกดีกับคุณตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกดีกับคุณอยู่แต่เป็นอัศวินถือถ้วยที่เหมือนกับมันแค่เรื่อยๆ มันแค่รู้สึกดีอะแต่มันไม่ใช่ความชัดเจนอะ และไพ่ใบต่อมามีไพ่ควีนถือไม้เท้าขึ้นมาทั้งสองชุดเลย เพราะฉะนั้นควีนถือไม้เท้าใบนี้บอกว่าชาวราศีกันย์เองอาจจะเป็นคนที่ทำผิด หรือคนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่ทำผิดก็ได้ เพราะฉะนั้นควีนถือไม้เท้าใบนี้เขาบอกว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยเขาจะมองว่าคุณอาจจะใช้อารมณ์คำพูดหรือความรู้สึกที่คิดมาก หรือทำอะไรไปด้วยความใจร้อน นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า Ten of Swords หรือไพ่10ดาบ ถามว่าเขาจะกลับมาไหมในเร็วนี้ ถามว่าเขาจะพร้อมจะคุยกับเราหรือยังผมบอกไปแล้วว่า10ดาบถ้าเกิดเป็นเรื่องของคนอื่นเขามีคนอื่นเนี่ยเขาคงยังไม่กลับมาถ้าเกิดถามว่าเขากลับมาไหมโดยรวมคิดว่าเขายังไม่กลับมาหรอกเพราะไพ่ขึ้นมาว่า10ดาบ10ดาบนี่คือถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างเขายังเจ็บเขายังเสียใจอยู่ผมถึงบอกชาวราศีกันย์ไงว่าคุณควรจะเข้าไปถามเขาดูว่าเป็นยังไงบ้าง เราโอเคหรือเปล่าเราจะกลับมารักกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่10ดาบนี้เพราะว่าเขาคงเจ็บอ่ะเขาคงไม่กลับมาหาคุณก่อนหรอกเพราะฉะนั้นเราอย่าเลือกที่จะยืนรอตรงนี้เลยลองเข้าไปถามเขาลองเข้าไปเฝ้ารอแล้วเข้าไปถามเขาก่อนแล้วเฝ้ารอคำตอบจากเขาว่าเขาจะตอบเราว่ายังไง นะครับเรายังจะรักกันอยู่หรือเปล่าหรือไม่รักกันแล้วก็จะไปนะครับไพ่ใบต่อมาคือไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาว่า The Magician เข้ามานะครับ Magician ใบนี้คือไพ่บทสรุปความรักของชาวราศีกันย์ว่าคนรักของคุณเนี่ยถ้าเกิดเขามีเหตุผลอื่นมากมายอาจจะเลี่ยงคำตอบอาจจะตอบแบบอื่นหรืออาจจะเหมือนกับนิ่งเฉยหรือการเฉยชาของเขาเนี่ยคือคำตอบทั้งหมดแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้น Magician ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะตอบคุณด้วยความเฉยชาคือการบอกลาโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรคุณเลยก็ได้นะหรือการที่เขาหายไปนิ่งเงียบไปแล้วคุณไม่ไปตามถามเขาเนี่ย นั่นคือคำตอบเลยว่าเขาอาจจะบอกว่าไม่รักกันแล้วไม่ได้รักคุณแล้วและถ้ามันเกิดมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าถ้าไม่รักกันคุณก็ควรจะไปนั่นเองแต่ไพ่ใบนี้คือการส่งคลิปการบอกเขา ว่าคุณทำดีต่อเขามาตลอดนะคุณยังคงห่วงใยยังคงเป็นควีนถือถ้วยอ่ะ ยังคงรักเขาอยู่ยังคงมีแต่เขาอะแม้กระทั่งตัวเราเจ็บปวดแม้กระทั่งตัวเราไม่เหลืออะไรอะเราก็ยังมีเขาอะอยู่ในใจของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเขาอาจจะจากเราไป ทิ้งเราไปหรือนิ่งเฉยหรือเฉยชากับเราไปแต่ไพ่ใบนี้ว่าเพราะความรักเราเลยอยากจะพยายามต่อสู้หรือพยายามเข้าไปถามเขาหรือพยายามไปบอกเขาว่าถ้าไม่รักกันเนี่ยฉันจะไปนั่นเอง ไพ่ใบสุดท้ายผมเป็นไพ่ขึ้นมาว่า feeling block หรือว่า choice นะครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าในเดือนมีนาคมการแนะนำว่าถ้าเกิดเราถูกบล็อกหรือเราถูกเป็นตัวเลือกเนี่ยนั่นแสดงว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาไม่ต้องการคุณหรือเขาไม่รักคุณมากพอเขาถึงทิ้งเราไปง่ายๆหรือเขาบล็อกเราอะหรือเขาเลือกที่จะปฏิเสธเราไปนั่นเอง ถ้าใครเคยถูกปฏิเสธหรือถูกบล็อกหรือหาทางติดต่อเขาไปไม่ได้แล้วเนี่ย นั่นแสดงว่านั่นคือการที่เหมือนกับเขาบอกคุณแล้วว่าไม่รักกันคุณก็ควรจะไปต่อนั่นเองแล้วไพ่เก้าเหรียญบอกว่าคุณไม่ใช่คนที่ไม่มีค่าอะไรนะและคุณไม่ควรจะเป็นตัวเลือกด้วยซ้ำเพราะช้อยคือการบอกว่าเขาบล็อกเราเขาไม่เลือกเรา นั่นแสดงว่าเราเป็นตัวเลือกจากคนที่เคยเป็นตัวจริงจากคนที่เคยรักเขาจากคนที่เคยดีกับเขาอะนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ